สวัสดีครับสมาชิก ลิ้นจี่หลวงปู่จันทร์ ลิ้นจี่สายพันธุ์พื้นเมือง จังหวัดนครพนมนะครับ ผมไทยภาษานะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ แปลงนี้ ใช้ที่นานะครับ ใช้ที่นาถมที่ แล้วก็ยกแปลง ไม่ให้น้ำท่วมถึงนะครับ ดินที่ใช้ก็ดิน ขายทั่วๆไปดินไม่ดีนะครับ ถมที่ยกแปลงปลูกลิ้นจี่สายพันธุ์พื้นเมืองนครพนม สร้างรายได้ให้กับครอบครัวนะครับ หนึ่งไร่อ่า อ่าตอนนี้นะครับ ก็ได้แสนบาทขึ้นไปนะครับเพราะว่าจำหน่าย กิโลละ เจ็ดสิบบาทนะครับที่คนจีนเข้ามากว้านซื้อเซ็นสัญญาไว้นะครับในพื้นที่ หนึ่งไร่เนี่ยปลูกได้ประมาณห้าสิบต้นนะครับ ก็ คร่าวๆนะฮะ ต้นหนึ่งนะครับได้ประมาณสักห้าสิบกิโล แล้วก็ขายกิโลละห้าสิบบาทนะครับก็คำนวณคร่าวๆก็ โลละห้าสิบบาทถือว่าขั้นต่ำนะครับ ในละแวกแถวนี้นะครับ ก็ถือว่าได้ประมาณสักหนึ่งแสนบาทขึ้นไปต่อไร่นะครับถ้าจำหน่ายปลีกเองก็จะได้ราคาเยอะนะครับโลละร้อยอย่างนี้นะครับ อ่ามัดมัดขาย อ่าข้างทางก็ได้นะครับ ทำซุ้มข้างถนนคนผ่านไปผ่านมานะครับ ก็จำหน่ายง่ายสะดวก แบบชาวบ้านชาวบ้านพื้นพื้นบ้านธรรมดานะครับ อ่าพันธุ์นี้นะครับออกช่วงผลผลิตช่วงสงกรานต์หลังสงกรานต์เมษา อ่าช่วงนั้นเนี่ยก็คือ ผลไม้เงาะทุเรียนมังคุดยังไม่ออกนะครับ อ่าลิ้นจี่พันธุ์ฮงฮวยจากภาคทางเหนือก็ยังไม่ออกทุเรียนก็ยังไม่ออก อร่อยนะครับ ผลโตเท่าจักรพรรดิ เนื้อหวานเหมือนน้ำผึ้งอมเปรี้ยวนิดๆหวานอย่างเดียวไม่อร่อยนะครับต้องเปรี้ยวนิดนึง หวานเหมือนน้ำผึ้ง เนื้อแห้ง เนื้อแห้งแกะเม็ด แกะเนื้อออกจากเมล็ดโดยไม่แฉะมือ กลิ่นหอม อร่อย อร่อยนะครับถึงขายได้ราคา เดินมานะครับปกติขายนะครับให้ชิมก่อนสัก พักหนึ่งก็เดินกลับ มาซื้อชิมก่อนค่อยซื้อส่วนมากก็คือ วันแรกจะซื้อเป็นแค่กิโลวันต่อมาก็ เอาเอาห้าโลไปแจก ไปให้ญาติพี่น้องได้ทานมั่งทานอะไรอร่อยก็ให้ ให้คนที่เรารักได้ทาน แนะนำปลูกนะครับใช้ที่นาเรานี่แหละง่ายๆนะครับยกแรง สร้างมูลค่าให้กับที่ดิน เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะครับตอนนี้นะครับ ตลาดรองรับมีเยอะนะครับปลูกอะไรที่มองดูก็คือ ปลูกอะไรที่ขายง่าย คนแย่งกันซื้อ ผลิตไม่พอ นะครับ ศูนย์ แปด ห้า หก แปด ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ ผมนายไทยภาษานะครับ เป็นเจ้าของสวนต้นตำรับโดยเป็นลูกชายคนโตของลุงสวัสดิ์ภาษานะครับ ผมเป็นเจ้าคนจำหน่ายผลผลิต ให้กับ คุณพ่อนะครับ จะแนะนำวิธีปลูกแล้วก็การตลาดให้นะครับ ถ้ามีพื้นที่ อยู่แถวอีสานนะครับ ถ้าจำหน่ายถ้า กิ่งพันธุ์ได้จำนวนผมก็ไปนะครับจำหน่ายต้นพันธุ์แท้นะครับจากต้นแม่พันธุ์แล้วมาตอนที่สวนผม แล้วก็ตอนให้ลูกค้านะครับ ราคาคุยกันได้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า หก แปด ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ โทรมานะครับ ยินดีให้คำปรึกษาแนะนำนะครับ